เห็นฉันมาเชยหรือไม่มีความรักของผู้ชายไม่น่าใยดี รักฉันแล้วสิ หรือเปรียบมาดีหรือคะ อย่ามารักฉันเลย
ฝากด้วยนะ
จะใช้ชม
ถ่ายให้หน่อยนะ
ขอสักปริญญารักหนึ่งก็หรือไม่ลา
ไปถ่ายกรรมการด้วยนะ
รักฉันต้องจริงใจ แล้วฉันจะให้ทุกอย่างแต่ต้องวิวาห์ให้ฉันจริงจัง จะได้ไหม อย่ามารักฉันเลย หวังจะเชยชมชิดใกล้พอสุขใจก็ลากลัวน้ำตาแต่ใครฉันรักคุณไม่ได้ อย่ามารักฉันเลย
ไหนไหน
จะเกิดเป็นไฉน รู้บ้าง อย่า ตอบสำนวน ที่ ก็ถ่ายไปเลยถ่ายถ่ายกวาดคนดูไปถ่ายกวาดคนดูไปเรื่อยๆไปที่ที่มุมขวาเลยนะ
ของใจ ชีวิตคนเรา
อ่าถ่ายไปถ่ายไป
นั้นแฝง
ไปขวาสุดเลย เก็บคนดูให้หน่อย อ่า เก็บคนดูให้หน่อยเป็นวิดีโอโอเคไหม
เวลาให้ผ่านไป
ให้เห็นคนบรรยากาศคน
หากมีหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รัก
แป๊บหนึ่งนะ
ดอกเบี้ยที่เกิด รักวิไล
อ่า แล้วก็ไปไปจับอยู่ตรงคนล้อมไป
รักเธอเสมอ
ค่อยๆเดินไปตรงหน้าเวทีอ่ะ
รักเธอจากดวงใจ
ถ่ายนี่เลยนะ เดี๋ยวเก็บภาพ
ยอดเพียงสลายลง
โอเคไหม
ในกายเธอ หากวันใด ที่แสงทองของชีวิตผ่านโลกประกาศจะมืดครึ้มมองมา ว่ารักนั้นจะได้อดีตไฟรักปรนเปรอ หล่อเลี้ยงบำเรอต่อชีวิตให้ชื่นบาน หากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ หนี้รักบังเจิด พริ้งเพลิดแสงหวานรักกันเสมอแม้เวลา พ้นผ่านสองเราสลายเพื่อหนี้รักสลักใจ หากวันใด ที่แสงทองของชีวิตผ่านโลกประกาศจะมืดครึ้มมองมา ว่ารักนั้นจะได้อดีตไฟรักปรนเปรอหล่อเลี้ยงบำเรอต่อชีวิตให้ชื่นบาน หากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ หนี้รักบันเจิด พริ้งเพลิดแสงหวานรักกันเสมอแม้เวลา พ้นผ่านสองเราสลายเพราะหนี้รักสลักใจ สา สา เวลาสำคัญเพราะว่านาที ของที่มาพัดคอยเป็นชีวิต ที่งดงาม
ผู้ชายอะไร น้อยใจของเมืองไปไกล ไม่น้องหญิงทั้งนั้นหญิงจึงอัดอั้นตันใจ
สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด สิบคนเอ้ยแปดคนนะครับ คนแรกนะครับจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้อง บี จะมาในเพลงจนรัก ชื่อเด็กเอ้ยนางสาวคริสตันโชครับ ขอเสียงตบมือได้เลยครับ
ใคร ไม่อยาก แล้วโปรดอย่า ฉันเคยรักใคร อย่างเดียว แล้วได้รักเธอ แล้วเราชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดวงใจ พี่ร้าวระบม ไม่ แล้ว กับผมพี่รม จำใจคง ใจไปจาก นวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย เมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยเล่นไปถึงแดนดินถิ่นไกลนักใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอคิดถึงเธอเฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ยายละมา ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ฉันขอเพียงมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ เก็บเอาไว้ ความไว้ไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ฉันรักเธอรักเธอก็ใคร ใจเอ่ย ยิ่งห้ามเท่าไหร่ ยิ่งฝันไปไกล ไม่ยอมเชื่อฟังสักที เธอมีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วไปยังเพลอคิด เธอมากอย่างนี้ ช้ำไหม หัวใจกลัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ หวาดผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย เธอมีเจ้าของมองอยู่เสมอ แล้วยังเธอ คิดถึงเธอมากอย่างนี้ ช้ำไหม หัวใจกลัวดี จะกอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ ว่าเพราะว่า เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย จะเจ็บอย่างไรเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ รักจะบาน มากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักสิ้น ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ดังดอกฟ้า ทิ้งแสงมาคุ้มครอง อาแขนรอบรอบโอบโลกไว้ภายใน แม้อ้อมกอดรัก แม้ได้โอบใคร ชาติภาษาไม่ สำคัญเข้าใจ ตรงกัน ฉันเพียงลำพัง บัญชา จงสมอุราจงสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ ร่ำไรเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้า น้ำตา กักขังฉันเถิดกักขังไป ทั้งตัว อย่าทำหัวใจดี อย่าขัง หัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หยาดเพ็ญเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร อยากมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพ็ญเกล็ดแก้วพองใส นั้นอยู่ใน เกินผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไว้ วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้นน้ำตา ไหล เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพ็ญหยาดละอองพองใส แม้อยู่ไกล ความมืดมน